สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วงของการพรีวิวของเล่นออกใหม่ โดยของเล่นที่เราจะนำมาพรีวิวให้ชมกันในวันนี้ ก็เป็นโมเดลจากภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange Multiverse of Madness นั่นก็คือ Doctor Strange ในเวอร์ชั่นของซอมบี้หรือว่า Death Strange นั่นเอง จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปพรีวิวกันเลย ก็เริ่มต้นจากการเข้าไปที่เว็บไซต์ของ hot toy dot com dot h k โดยเราจะเห็นว่าจะมีถึง สาม โมเดลฟิกเกอร์ที่เปิดให้พรีออเดอร์จากภาพยนตร์เรื่องเดียวกัน นั่นก็คือ Death Strange Doctor Strange ในเวอร์ชั่นปกติ แล้วก็ Scarlet Witch แต่วันนี้เราจะขอมารีวิว Death Strange กันก่อนเลย เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเห็นรูป Doctor Strange ในเวอร์ชั่นของซอมบี้ ซึ่งใครที่ไปชมภาพยนตร์มาแล้วเนี่ย ก็น่าจะจำคาแรคเตอร์นี้ได้ ก็จะเป็น Doctor Strange ในเวอร์ชั่นปกติ ที่ใช้คาถาสิงสู่เพื่อสวมร่าง Doctor Strange ในเวอร์ชั่นที่ตายไปแล้ว จึงออกมาเป็น Doctor Strange ในเวอร์ชั่นซอมบี้อย่างที่เห็นนี่เลย ซึ่ง Death Strange หรือว่า Zombie Strange เนี่ย ผมว่า Hot Toys ทำออกมาได้อลังการมากๆ คือดูตั้งแต่ที่หัวชุด costume ผ้าคลุมหรือว่าดวงวิญญาณอะไรต่างๆ มันดูเหมือนเป็นงาน custom หรืองานสั่งทำที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลกอะไรประมาณนั้น แต่ว่านี่ Hot Toys ผลิตเป็นล็อตใหญ่ๆเลย มันก็เลยเหมือนเป็นการฉีกแนวทางเดิมๆของ Hot Toys เมื่อดูมาถึงตรงนี้เนี่ย เราก็พอรู้แล้วแหละว่าผ้าคลุมเนี่ยมันสามารถถอดได้ นี่ถ้าเกิดใครติดปัญหาเรื่องพื้นที่เราไม่ต้องโชว์ผ้าคลุมก็ได้ เราให้ Doctor Strange แล้วก็มีแขนมือต่างๆห้อยติดหลังแบบนี้ผมก็ว่าสวยดี มาดูในส่วนหัวเนี่ย โอ้แน่นอนว่าหัวนี้ต้องเป็นหัวปั้นใหม่แน่นอน เพราะว่า Doctor Strange ในเวอร์ชันซอมบี้ยังไม่เคยมี Hot Toys ทำมาก่อน ถ้าใครที่เป็นแฟนมาเวลหรือว่าเป็นแฟนพวกหนังสยองขวัญอะไรพวกเนี้ยผมว่าเข้าทางมากๆเลย พวกชุด costume อะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงคล้ายๆกับพวกเวอร์ชัน Damage ที่ Hot Toys เคยทำมา อย่างเช่นพวก Terminator ดี เอ็กซ์ สิบสาม อะไรพวกเนี้ย คือก็จะมองเห็นพวกกระดูกซี่โครงทะลุเข้าไปในชุดแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปลองดูรายละเอียดกันอีกทีนึง นี่เลย Death Strange จากภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange Multiverse of Madness Product Code ตัวนี้ก็คือ เอ็ม เอ็ม เอส หกห้าสี่ ในรายละเอียดตรงนี้ก็จะบอกว่าสร้างขึ้นมาให้เหมือนกับคุณเบเนดิกที่เล่นเป็น Death Strange เลย หัวแน่นอนว่าหัวตัวนี้ต้องเป็นหัวปั้นใหม่อย่างแน่นอน เช่นเดียวกับเส้นผมที่เป็นการปั้นเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีการบอกว่ามีการทำพวกชิ้นส่วนมนุษย์ แล้วก็หัวกะโหลกหรือโครงกระดูกต่างๆ ก็อย่างที่เราเห็นก็คือเอาไว้ประกอบด้านหลังของตัว Death Strange นั่นเอง body ขยับได้ สามสิบ จุด ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วก็จะมีมือเปลี่ยนมาให้ หก ชิ้น แล้วก็เน้นย้ำตรงท้ายว่าหัวทุกชิ้นเนี่ยเป็นการลงสีด้วยมือ ส่วน costume อันแรกก็จะเป็นผ้าคลุม นี่เขาบอกว่าผ้าคลุมตัวนี้สามารถดัดได้ และตรงส่วนนี้ก็จะอธิบายในส่วนของชุดผ้า costume ต่างๆ มีกางเกง มีรองเท้า ซึ่งก็มีการระบุสีเข้าไปด้วย นั่นก็คือสีเบอร์กันดี้ ซึ่งก็เป็นสีม่วงอมแดง และก็มีบางส่วนที่เป็นสีดำ ในส่วนของ accessory ต่างๆ ก็จะมีบอกถึงการทำพวกวิญญาณ พวกแขนที่เอาไว้ติดด้านหลังของตัวฟิกเกอร์ และอันสุดท้ายก็จะมีฐาน ซึ่งสามารถดัดได้ ซึ่งกำหนดการ Release Date ของตัวนี้ก็อยู่ที่ช่วง คิว สาม ถึง คิว สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งณตอนนี้ก็มีให้ Pre-order กันแล้ว ซึ่งผมก็เห็นตัวแทนในประเทศไทยเนี่ย เปิดราคา Pre-order กันออกมา ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ก็จะมีการให้จ่ายมัดจำก่อน หรือว่าใช้โปรโมชั่นผ่อนชำระก็ได้ โดยรวมแล้วผมว่าโมเดลฟิกเกอร์ตัวนี้เนี่ย สวยและน่าเก็บมากๆ ถ้าหากติดปัญหาเรื่องของผ้าคลุมที่จะกินพื้นที่ตู้โชว์ของเราเนี่ย เราก็สามารถถอดผ้าคลุมและโชว์เฉพาะตัวก็ได้ ใครที่ชื่นชอบ Doctor Strange หรือว่าชื่นชอบโมเดลที่เป็นสายสยองขวัญ ซอมบี้อะไรพวกนี้นะ ห้ามพลาดตัวนี้เลยเด็ดขาด